เคยเป็นกันไหมครับ อยากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดมันก็ติดอยู่ที่ปาก หรือพอพูดออกไปแล้วก็มานั่งคิดทีหลังว่า รู้งี้ไม่พูดดีกว่า วันนี้แหละครับเราจะมาหาทางแก้ปัญหานี้กัน กับวิธีที่จะทำให้เรากล้าพูดกล้าแสดงออกอย่างมั่นใจในทุกบทสนทนาครับ ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอโมเมนต์แบบนี้แน่นอน คือเรื่องมันจบไปแล้วนะ แต่ในหัวเราเนี่ยมันยังฉายซ้ำไปซ้ำมา คิดวนไปว่าโหยน่าจะพูดแบบนั้นไปนะ หรือทำไมเราไม่ปฏิเสธไปตรงๆ อาการแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ แต่ข่าวดีก็คือปัญหานี้มันมีทางออกครับ ด้วยทักษะอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยนั่นก็คือ ความกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า assertiveness นั่นเองครับ แล้วไอ้เจ้าความกล้าแสดงออกที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่การขึ้นเสียงโวยวายหรือพยายามจะเอาชนะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือศิลปะของการพูดในสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเชื่ออย่างสงบสงบมั่นคง แต่ก็ยังให้เกียรติคู่สนทนาของเราอยู่เสมอ เพราะงั้นหัวใจของมันเลยไม่ได้อยู่ที่เราพูดอะไรนะครับ แต่อยู่ที่เราพูดมันออกไปอย่างไรต่างหาก และถ้าเราทำได้เนี่ยมันดียังไง โอ้โห มันทรงพลังกว่าที่คิดเยอะเลยครับ มีงานวิจัยบอกชัดเจนเลยนะ ว่าคนที่สื่อสารแบบนี้เป็นเนี่ย นอกจากจะเครียดน้อยลงแล้ว ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะดีขึ้นด้วย แถมนะ ในเรื่องงานก็จะถูกมองเป็นคนที่มีความสามารถ น่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ เอาละครับ มาถึงจุดที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะ และเป็นจุดที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ ก็คือการสับสนระหว่างความกล้าแสดงออกกับความก้าวร้าว ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นคนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ลองมาดูความแตกต่างที่ชัดเจนตรงนี้กันนะครับ เป้าหมายของการกล้าแสดงออกเนี่ยคือความชัดเจน เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกัน ส่วนความก้าวร้าว เป้าหมายของมันคือการควบคุม บังคับให้อีกฝ่ายทำตามที่เราต้องการ พูดง่ายๆเลยนะ คนที่กล้าแสดงออกจะพยายามสร้างบทสนทนาขึ้นมา แต่คนก้าวร้าวเนี่ยมีแต่จะทำลายมัน พอเราเข้าใจความแตกต่างแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลามาเปิดกล่องเครื่องมือกันแล้วครับ ว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง ที่เราสามารถหยิบไปใช้ได้เลยทันที เพื่อฝึกฝนทักษะนี้ในชีวิตประจำวันของเรา เทคนิคแรกเลยนะ อาจจะฟังดูง่ายจนไม่น่าเชื่อ แต่เชื่อผมเลยครับว่ามันทรงพลังมาก นั่นก็คือการหยุดเพื่อหายใจครับผม ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป โดยเฉพาะเวลาที่รู้สึกกดดันมากๆเนี่ย ลองหยุดสักแป๊บหนึ่งหายใจเข้าลึกๆ ให้สมองมันได้เรียบเรียงความคิดก่อน แค่การหยุดสั้นๆ แค่นี้เลยครับ จะช่วยกันไม่ให้เราเผลอพูดอะไรที่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง แล้วยังทำให้คำพูดของเราเนี่ยมันดูหนักแน่นขึ้นด้วย ต่อมาเป็นสองนิสัยพื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยครับ อย่างแรกคือ พูดให้น้อย แต่ตรงเป้า ไม่ต้องอธิบายยืดยาวครับ เอาให้ชัดๆ ตรงๆไปเลย และอย่างที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ภาษากายของเรานี่แหละครับ ต้องยืนตัวตรง สบตาคู่สนทนา คือต่อให้ข้างในเราจะยังประหม่าอยู่นะ แต่ภาษากายที่มั่นคงเนี่ยมันเหมือนการส่งสัญญาณบอกสมองของเราเองว่า เฮ้ย เราพร้อมนะ อะไรแบบนั้นเลย รู้ไหมครับว่าแม้แต่คนในประวัติศาสตร์อย่างอับราฮัมลินคอล์นเขาก็มีเทคนิคส่วนตัวเหมือนกันนะ เวลาที่เขาโกรธมากๆเนี่ยเขาจะเขียนสิ่งที่เรียกว่าจดหมายร้อน คือระบายความรู้สึกทุกอย่างลงไปในจดหมายเลย แต่เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ครับ เขาไม่เคยส่งจดหมายฉบับนั้นออกไปเลย นี่เป็นวิธีที่ฉลาดมากในการจัดการอารมณ์ตัวเองก่อนที่ต้องไปคุยในเรื่องยากๆครับ แล้วก็นี่ครับ อีก 3 เครื่องมือเด็ดที่ควรมีพกติดตัวไว้เลย อย่างแรกคือการปฏิเสธอย่างสุภาพ เช่น ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ แต่ตอนนี้ผมอาจจะยังไม่สะดวกจริง ๆ อย่างที่ 2 คือการถามเพื่อให้เข้าใจ แทนที่เราจะคิดไปเองนะ ลองถามกลับไปว่า พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่าที่พูดเมื่อกี้หมายความว่ายังไง และสุดท้ายคือเทคนิคแผ่นเสียงตกร่องครับ คือการยืนยันจุดยืนของเราด้วยประโยคเดิมๆอย่างใจเย็น เวลาที่เจอใครตื้อมากๆ หรือพยายามกดดันเรานั่นเอง มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดแล้ว แล้วเราจะเอาความมั่นใจมาจากไหนล่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องรู้สึกมั่นใจก่อนสิ ถึงจะกล้าพูด แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะกลับด้านกันเลยนะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือเราไม่จำเป็นต้องรอให้รู้สึกมั่นใจก่อน แล้วค่อยเริ่มกล้าแสดงออกนะ แต่ในทางกลับกันเลย เราสร้างความมั่นใจขึ้นมาจากการที่เราลงมือทำต่างหาก พูดง่ายๆก็คือการกระทำมันนำหน้าความรู้สึกครับ ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนกับการที่เราไปเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนั่นแหละ ยิ่งเราฝึกกล้ามเนื้อแห่งการแสดงออกของเราบ่อยแค่ไหน มันก็จะยิ่งแข็งแรงแล้วก็จะยิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้นเอง โดยที่เราไม่ต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ๆเลยนะ ลองเริ่มจากสถานการณ์เล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันก่อนก็ได้ครับ สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือเป้าหมายของเราไม่ใช่การเป็นคนที่สื่อสารได้ perfect ในวัน 2 วันนะครับ แต่คือการค่อยๆ พัฒนาทักษะนี้ไปทีละนิดทีละบทสนทนา ขอแค่ให้รู้สึกว่าวันนี้เราทำได้ดีกว่าเมื่อวาน แค่นั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เพราะความก้าวหน้าเนี่ยมันสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเสมอ และก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดเป็นการบ้านกันดูครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีบทสนทนาไหนบ้าง ที่เราตั้งใจว่าจะลองเอาเทคนิคพวกนี้ไปใช้ดู ใครมีความคิดเห็นยังไง หรือมีไอเดียอะไรอยากจะแชร์ลองมาคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาย่อยให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้